มาค่ะพี่น้องกินอีหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วอีนางจะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะประสบการณ์การหัวฝรั่งเบิ่งผมอีนางเมื่อใดผมจะผมสิยาวเนาะอย่าไปตัดเด้อพี่น้องเอ้ยทรงนี่ หาปอบมันเนี่ย <laughs> ตอนเอาส่งไปให้เขานะมันงามอยู่เด้อพี่น้องแต่เขาตัดออกมานี่โอ้ยเสียตั้งสามสิบสองยูโรพี่น้อง สามสิบสองยูโรตีเป็นเงินนอร์เวย์ก็สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยละมั้งตีเป็นเงินไทยก็เกือบพันพันนั่นล่ะ อืม พริกติดแขว ค่ะอีนางก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะตอนที่อีนางอ่าก่อนที่จะได้ผัวฝรั่งจนได้ผัวฝรั่งเนาะค่ะอีนางเคยเว้าไปหลายคลิปแล้วแต่บางที่ก็มีอ่า พี พี เอฟ ซี อ่าเข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะอีนางก็จะมาแนะนำตัวรายงานตัวก่อนเนาะค่ะเนาะความเป็นมาเป็นไปอีนางหนาวพี่น้องเดี๋ยวเอาเสื้อแจ็คเก็ตกัน นี่เขาใส่สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> เป็นเสื้อแบบอุ่นดีเด้แต่ว่ามันลุ่มล่ามเกินไปพี่น้องอีนางบ่ค่อยมักใส่เป็นเสื้อของพ่อใหญ่เนาะค่ะ ค่ะอีนางนี่ คือก็มีความฝันอยากได้ผัวฝรั่งพี่น้องตอนนั้นก็อายุเนี่ยยังน้อยอยู่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดตอนนั้นสิบแปดมั้งสิบแปด ครั้งแรกที่ตัดสินใจมาพัทยาสิบแปดตอนอายุสิบแปดตอนนั้นมากับหมู่หรือมาคนเดียววะ จำบ่ได้พี่น้องตอนนั้นมามากับหมู่หรือว่ามาคนเดียวเพราะว่ามากับหมู่ครั้งหนึ่ง ตอนสิบแปด สิบเก้านี่ล่ะมากับหมู่ครั้งหนึ่งก็คือดันด้นกันมาเพื่อที่จะมาหางานเฮ็ดอยู่พัทยากระเป๋าเป้ใบหนึ่ง หมู่คนนี้หมู่ผู้หญิงไปเจออยู่โรงเรียนกศน เจออยู่โรงเรียนกศนอยู่กรุงเทพนั่นล่ะพี่น้องคะ <coughs> นั่นล่ะก็พากันนั่งรถตู้มาจากกรุงเทพมาถึงพัทยา มาแบบใจกล้าเลยแต่ว่าอยู่บ่ได้เพราะหยังเพราะว่าภาษาหนึ่งภาษาบ่ได้บ่รู้จักไผบ่มีงานเฮ็ดบ่มีที่พักแต่ว่าไปก็พอมีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อยบ่บ่หลายไปกระเป๋าเป้ใบหนึ่งก็ไปย่างหาสมัครงานอยู่ใน Walking Street พัทยาใต้พี่น้องก็พากันไปโชคดีที่ว่าตอนนั้นไปเจออ่าไปเจอผับบาร์อยู่บาร์หนึ่งอยู่ใน Walking Street นั่นล่ะเขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วเขากำลังเปิดรับสมัครก็พาพากันเข้าไป สมัครเขาเห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิง ยังเด็กน้อยอยู่จั่งซี้เขาก็รับเฮ็ดงานมื้อแรกเฮ็ดงานเลยเดะใส่ชุดก็ใส่ชุดแบบว่า ชุดเป็นตารักอยู่พี่น้องเขาเขาจะเป็นชุดอ่าของเด็กเสิร์ฟของเขาจะเป็นชุดแบบว่า เหมือนเหมือนอ่านักเรียนญี่ปุ่นน่ะนะพี่น้องเป็นเสื้อเป็นกระโปรงสีสีน้ำเงิน แต่ก็เสื้อปิดพุงอยู่บ่ค่อยได้โป๊ปานใดเสื้อก็แค่เสื้ออยู่ประมาณนี้แล้วก็กระโปรง กระโปรงสั้นๆเนาะค่ะก็ย่างเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยตอนแรกเข้าใจเอ่อรู้ซึ้งเลยตอนนั้นก็คือทั้งย้านทั้งกลัว เพราะว่ามีคนเฮ็ดงานอยู่ในบาร์นั่นน่ะก็เยอะเฮ็ดงานมาก่อนแล้วได้ได้ภาษา เขาบ่บอกเราเลยเด้พี่น้องคะเวลา พอเขาให้เฮ็ดงานปุ๊บคือเขาให้เฮ็ดเฮาให้ปล่อยให้เราเฮ็ดงานเลย ย่างเสิร์ฟธรรมดาบ่แม่นเด็กนั่งดิ้งนั่งหยังเดะเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละแต่ก็หาฝรั่งหาหยังได้อยู่คันว่าฝรั่งมักก็บาไฟออกไปอิหยังประมาณนี้ตอนนั้นอีนางก็ยังบ่รู้จักดอกค่ะว่าบาไฟเป็นจั่งใดอีนางกับหมู่พอเขารับเฮ็ดงานก็ดีใจพี่นี่พี่น้องเฮ็ดงานเลยยังบ่ทันมีที่พักนะตอนนั้นน่ะ ได้งานก่อนมื้อแรกได้งานเลยเฮ็ดงานเลย ก็พากันเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอิหยังแล้วแม่นบ่ก็เก้อๆเกิงๆน่ะพี่น้องนึกออกบ่อ่าสภาพอ่าพนักงานใหม่น่ะ พนักงานใหม่เก้อๆเกิงๆเฮ็ดอิหยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่เป็น พี่น้องบ่รู้จะไปอิหยังตรงไหนฝรั่งถามอิหยังก็บอกบ่รู้เรื่องยิ้มอย่างเดียวเฮ็ดหน้าแบบ ยิ้มๆเขินๆอายๆน่ะพี่น้อง เออแล้วบัดทีนี้ย่างเสิร์ฟก็ย่างไปย่างมาคนอื่นเขาเฮ็ดย่างเฮ็ดงานเว้าภาษานอร์เวย์เอ้ยเว้าเว้าอ่าภาษาฝรั่งกันเจี๊ยวจ๊าวให้เราก็นั่งยืนเอ๋อกับหมู่สองคนย่างไปย่างมาก็คือ พยายามย่างเพื่อที่จะบ่ให้ยืนอยู่ซื่อๆเดี๋ยวอ่า เขาเอิ้นอิหยังก็มาม่าบ่มาม่าคนมาม่าสั่งน่ะคนคนดูแล คนดูแลเดี๋ยวเขาสิว่าเอานะก็ย่างไปย่างมาบ่ได้ย่างเสิร์ฟดอกย่างไปจั่งซั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเสิร์ฟบ่ได้เสิร์ฟบ่เป็นบ่แม่นว่าเสิร์ฟบ่เป็นก็คือบ่รู้ว่าเขาสั่งอิหยังแล้วก็จะเอาเอาอันนี้ไปเสิร์ฟให้ผู้ใดจั่งซี้นะพี่น้องบัดทีนี้ฝรั่งเขามาคุยนำ เหมือนว่าเขามาสั่งเครื่องดื่มหรือถามอิหยังสักอย่างนี่แหละเราอีนางก็ฟังฟังบ่รู้เรื่องแล้วก็เลยถามหมู่ถามคนที่เขารู้ภาษาที่เฮ็ดงานเฮ็ดงานมาก่อนพอถามเขาปุ๊บเขาเฮ็ดสีหน้าใส่เราเลยเดะเขาเฮ็ดสีหน้าใส่เราเขาบ่บอกเขาย่างหนีเลย อันนี้ก็เลยคิดว่า เอ้า เอ้า คนเฮ็ดงานพัทยามันคือเป็นแบบนี้วะ เออ คนเฮ็ดงานพัทยานี่คือต้องช่วยเหลือเจ้าของอีหลีเนาะ อิหยังประมาณนี้ความคิดความคิดตอนนั้นก็คือยากเลยคันว่าเราบ่มีหมู่บ่บ่มีอ่าบ่รู้จักไผจนเวลาผ่านไป จนเลิกงานสองคนกับหมู่ก็พากันยืนอยู่หน้าร้านนั่นแหละบ่รู้สิไปไสบ่รู้สิไปนอนอยู่ไสบัดทีนี้มาม่าสั่งมาม่าสั่งคนนั้นก็ อ่าตอนนั้นก็มาม่าสั่งเขาใจดีอยู่เดะแต่เวลาเวลาเวลาตอนเฮ็ดงานคือเขาดุเขาเข้มเขางวด แต่เวลาพอพอเลิกงานเขาใจดีใจดีมาก เขาก็ถามว่าสิไปนอนไหนกันก็นี่อ่าไอ้นางกับหมู่ก็บอกว่ายังยังบ่รู้เลยค่ะบ่มีบ่มีที่พักว่าซั้น <coughs> มาม่าสั่งเขาก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปนอนห้องแม่ก่อนเดี๋ยวไปนอนห้องแม่ก่อนมื้ออื่นเฮ็ดงานแล้วก็พอได้ที่อยู่แล้วก็ค่อยอ่าขยับขยายโอ้เข้าใจดีมากเลยเนาะค่ะนะเพราะว่าเขารู้ว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพกันยังบ่ทันมีที่พักเพิ่งมามื้อแรกก็ได้เฮ็ดงานเลยอิหยังประมาณนี้นะเขาก็พาไปก่อน ก่อนที่เขาจะพาไปห้องเขาพาไปแวะกินข้าวต้มก่อนเดะ เขาพาไปแวะกินข้าวต้มเขาเลี้ยงเขาอิหยังอย่างดีเลย เขาพาไปแวะอ่ากินข้าวต้ม <coughs> ตอนนั้นอีนางอะใจเซาะแล้วล่ะแต่ว่าหมู่อะใจสู้อีนางอะใจเซาะเพราะว่ายังตอนนั้นก็อายุสิบแปดเนาะสิบแปดแล้วก็ยังบ่เคยแล้วก็ย้านอิหยังประมาณนี้นะก็คือ พออ่าอีนางไปเจอไปเจอที่ว่าอีนางถามอ่าถามภาษาอังกฤษกับคนไทยนำกันนั่นล่ะ เขาบ่บอกอีนางก็เลยใจเซาะไปตอนนั้นเนาะค่ะใจบ่ทันสู้บัดทีนี้กินข้าวกินอิหยังเสร็จแล้วก็มาม่าซังก็พาไปพาไปห้องพาไปนอนกับเอ่อห้องเขามาม่าซังเขาเขาเช่าห้องอยู่สองห้อง ห้องหนึ่งเขาอยู่กับสามีเลาแล้วก็อีกห้องหนึ่งลูกชายตัวน้อยเลาอยู่ เขาก็ให้อีนางกับหมู่เนี่ยไปนอนอยู่ในห้องลูกชายเลาหาที่นงที่นอนให้อย่างดีเนาะค่ะอีนางก็นอนไปนอนไปแล้วก็ตื่นขึ้นมา ตื่นมาก็เช้าเช้าแหละเพราะว่าเพราะว่าตื่นตื่นเช้าตลอดประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเนาะยังปรับเวลานอนบ่ทันได้นอนดึกเนาะนอนดึกอยู่นั่นแหละแต่ก็ตื่นเช้า ตื่นเช้ามาก็เลยคุยกับหมู่ว่า เออเฮากลับเฮากลับกรุงเทพกันเถอะเบิ่งเบิ่งแล้วบ่ไหวว่ะบ่ไหวบ่อยากอยู่สู้บ่ได้บ่อยากอยู่ย้านอิหยังประมาณนี้นะหมู่ก็เลยบอกว่าลองเบิ่งก่อนอีกสักตั้งหนึ่งอิหยังประมาณนี้อีนางก็ยืนยันที่จะกลับเนาะที่ที่จะกลับตอนนั้นก็ติดผู้บ่าวอยู่อ่าอ่าติดผู้บ่าวอยู่อันใดวะอยู่กรุงเทพนั่นล่ะพี่น้องผู้บ่าวผู้บ่าวเฒ่า <laughs> ผู้บ่าวเฒ่าอายุประมาณสามสิบกว่ากับสี่สิบเนี่ยแหละผู้บ่าวก็ได้กันก็มักกันนั่นล่ะพี่น้องก็ตอนนั้นก็ติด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 ผู้บ่าวนำก็เลยใจอยากกลับบัดนะนึกออกบ่ใจอีนางเนี่ยอยากกลับตอนนั้นนะเป็นเด็กน้อยเด้ว่าติดผู้บ่าวเฒ่า <laughs> อีนางเป็นคนที่มักคนคนที่มักคนอายุหลายกว่าตั้งแต่ไหนๆแล้วเพราะว่าหยังนางเป็นคนขาดความอบอุ่นตั้งแต่น้อยเนาะก็จังว่านั่นแหละเนาะพอพอพอไปเจอผู้ชายที่อายุมากกว่า คืออีนางมีความรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วเขาดูแลเราได้อิหยังประมาณนี้นะตอนนั้นก็ติดผู้บ่าวติดผู้บ่าวเฒ่า <laughs> เออ ก็เลยว่าอุ๊ยกลับเถอะบ่ไหวแล้วก็เลยพากันเก็บของออกมาออกมาบ่บอกอ่ามาม่าซังนำเดะนิสัยเสียอยู่เขาอุตส่าห์เอ่อช่วยเหลือย้านย้านเขาว่าเอานะพี่น้องนึกนึกออกบ่เวลาพอพอคือความรู้สึกเด็กน้อยเนาะตอนนั้นน่ะความความความรู้สึกของอีนางคันว่าอีนางไปบอกเลาแล้วก็เลาเลาเดี๋ยวเลาจะว่าเอาอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องอีนางอีนางกับหมู่ก็เลยพากันออกมาเลยย่างออกมาตั้งหลาย <laughs> ตั้งโดนจากห้องเช่าเลาออกมาหน้าปากซอยจนกว่าจะมีวินน่ะพี่น้องก็นั่งวินนั่งรถตู้กลับกรุงเทพนั่นเป็นครั้งหนึ่งที่มาแล้วก็ครั้งครั้งครั้งที่สองครั้งที่สองนี่มีมีปัญหากับผัวมั้งผัวเก่าผัวคนไทยผัวคนไทยล่าสุดที่ว่านางเลิกมาเนี่ยมีปัญหากันคือมันไปติดผู้หญิงใหม่ติดผู้หญิงใหม่พอคือมันเป็นโอ้ขอเว้าได้จักหน่อยมันเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่อีนางบ่เคยพ้อพี่น้องบ่เคยพ้อพอพอตอนที่มันอยู่กับเรามันบ่มีไผมันบ่มีอ่าใจไปหาผู้หญิงคนอื่นนี่มันอยู่กับเราดีรักเราดีก็เหมือนเหมือนเอ่อผัวเมียกันปกติธรรมดาพอมื้อใดที่มันเจอผู้หญิงใหม่นี่โอ้ยมันเฮ็ดนิสัยสันดานหมาๆใส่เราเลยเดะพี่น้อง มันเฮ็ดนิสัยสันดานหมาๆใส่เราเลยเดะจนมันเฮ็ดหลายต่อหลายเทื่อเฮ็ดหลายอย่างพี่น้องเฮ็ดหลายอย่างจนอีนางนี่เอือมระอาแต่ว่าก็ยังว่าหั้นแหละคนเราบุญวาสนา เวรกรรมมันบ่เบิดต่อกันให้ตายส่ำใดมันก็ไปกะจากกันบ่ได้อีหลีเดะพี่น้อง จนมามื้อหนึ่งมามื้อหนึ่งอีนางนี่สุดๆแล้วเดี๋ยวยางจะเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะนั่นแหละมีมีปัญหากันก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานกันนั่งป้อมนั่งป้อมแบบแจกแจกบัตรรถเนี่ยพี่น้องแล้วก็มีผู้หญิงอ่าเด็กน้อยอายุน้อยกว่าอีนางนี่ล่ะมาสมัครงานใหม่มาเฮ็ดงานใหม่อู้ยมักเขามักเขาพี่น้องเอ้ยเราไม่เฮ็ดสันดานหมาๆใส่เราอู้ยผู้ชายแบบหน้าตัวเมียมากเลยเนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะบัดทีนี้อีนางก็เสียใจน้อยใจเนาะก็เลยเออตัดสินใจมาพัทยาอีกรอบหนึ่งเก็บของมาพัทยาอีกรอบหนึ่งตอนนั้นก็เยอะเดินหางานเดินหางานบ่ได้พี่น้องตอนนั้นก็ใจใจก็ยังบ่ทันกล้าเนาะยังบ่ทันกล้าเว้ายังบ่ทันกล้าแสดงออกปานใดพี่น้องตอนนั้นน่ะยังบ่ทันบ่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 คือตอนนี้เดะ <laughs> นั่นแหละเนาะค่ะเนาะก็ย่างหาย่างหาที่แบบว่ามันติดป้ายรับสมัครเพราะว่าบ่กล้าเข้าไปถามเขาเนาะค่ะพยายามย่างหาติดป้ายรับสมัครย่างบ่ได้พี่น้องบ่ได้มื้อนั้นก็ก็กลับก็คือเก่าบ่ได้นอนพักค้างคืนบ่ได้อิหยังเพราะว่าบ่ได้งานแล้วก็บ่ค่อยมีเงินตอนนั้นน่ะเฮ็ดงานให้ตายตอนอยู่กับผัวเก่าเฮ็ดงานให้ตายก็บ่มีเงินมีเงินมีเงินเงินเดือนออกมื้อสองมื้อก็เบิดพี่น้องบ่รู้สิมันเบิดกับอิหยังเสื้อผงเสื้อผ้าก็บ่ค่อยบ่ได้ซื้อใส่เลยตอนนั้นใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆโทรศัพท์ก็แทโทรศัพท์ก็บ่บ่มีใช้โทรศัพท์น่ะเอออีหลีเดะอู้ยทุกข์ยากคักพี่น้องนั่นล่ะ <coughs>